เพิ่นมาแต่
สบายดีพี่น้องสบายดี
ท่าอยู่ฟังผู้
เอฟ ซี เบิดทุกคน
อันนี้ก็นักข่าวกันนี่เบิ่งก่อน
วะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
เจ้นักข่าวน่ะ บ่
<laughs>
นักข่าววะ
นักข่าวคือกัน
ลองเบิ่งเอา
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็
เมื่อนี้พากันมาซื้อเบียร์ใหม่อีกแล้ว
เออกลับมาซื้อเบียร์มาอีกแล้ว มาอุดหนุนไอ้เพิ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็
น่ะ อ่า
เฮ้ยเจ้าอย่าจ้องนะมาหุงนะเอาเมื่อเมื่อน่ะเปื่อย
เราสิแถมหาว่ามาปลูกใหม่
แถมให้หาต้นโลด
<laughs>
คอยแถมให้เจ้ามันตายน่ะ
เขาถอดออกมาเนาะเขาว่าสิ
พริกเกลือครับ
เขาว่าสิปลูกง่าย
สิบบาท
มีบ่ ข้าขอข้าเกี่ยวเปื่อย
ฮะ อันนี้แหละคือมันนี่คือครับ
มาตลาดคือเก่าเมื่อนี้พี่น้อง
บ่มันเป็นเครือคือจะนั่ง
ตลาดอำเภอชนมาน
ที่บ้านแหล้วเนี่ยที่บ้าน
เปิดทุกอาทิตย์เด้อ
อ่า บาท
ตลาดนัดวันอาทิตย์พี่น้อง
ต้องกองร้อยห้าสิบเอาเลย
คนกำลังมาหลาย
ครับผม
โอ้ยเคยเถานี่เมาทั้งลองกองมาเมาทั้งเงาะบาดนี่เมาทั้งทุเรียน
เนี่ยเขาว่าสิให้มา
ดินบ้านเฮาสิเป็นอยู่บาดนี่
เนี่ยว่าสิให้มาเลือกต้นไม้เนาะก็เลือกตามใจเลยนะเจ้า
เอ็น
โอ้ย
แค่ได้แค่เขาบ่มีมาปลูก
แค่อันนี้เอาแม่
ต้นห้าบาทบ่นี่ นะต้นสิบบาทอยากได้อยู่
แค่ขาวหรือแค่แหละ แค่ขาวเลยคือว่าข้อยเห็นจะปลูกในกลางสวนนะต้นหนึ่ง
บ่มีบ่มี
เออต้นมันอัน ถั่วแห่เนาะเนาะ
เออต้นแต่ให้
หืม
เนาะ
ของอยู่ของกินหลายขนาดบ่จักว่าจักสิซื้อเอาหยังบาดนี่
ทำธุระก่อน
เดินทางกลับพี่น้อง เหลือคนสุดท้ายท้ายสุดกับสามีเหลือสองคน ใกล้นะคะเมื่อเบิดแหละ ได้เบี้ยใหม่กับบ่หลายเขางวดก่อน เบิดงบเนาะเอาสำงบพี่น้องเอ้ย ซื้อต้นไม้เมื่อปลูกนี่ประมาณ งวดนี่ประมาณพันกว่าบาท โอ้คือลมแท้ เอ้ย เหลื่อมตา โอ้เมื่อนี้ได้มาใกล้ สัญลักษณ์อยู่กลางโขง สัญลักษณ์แต่ข้าวพลังหมดแล้วพี่น้อง เพิ่นไม้เขตไว้ เขตล่องกำปั่นเพิ่นเนาะ ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าว่าล่องกำปั่นล่องน้ำแห้ง ล่องน้ำเลิก อยู่บ้านนาพองติ้วนาพองถ่าอยู่บ้านนาพองถ่าก็มีอันหนึ่งแล้วก็อยู่บ้าน นาพองติ้วก็มีคือว่า อยู่บ้านนาพองติ้วได้นะเฮ้ยมีอันหนึ่งเนาะ
อ่า
อันนี้แหละเครื่องไม้นี่
อ่ามาถึงแล้ว ว่าเจ้า เรือตะลุกเนี่ยคือภาษาเนี่ยนะ
เครื่องน้อยเฮ้ย
อันนี้เรือบ่ใหญ่นะ
ป้าเมา
เรือเล็กนะ
ป้าเมาบ่ได้มานำป้าเมาถ่ายอยู่พัง อันเมื่อนี่ก็สิพากันเดินทางไปบ้านเรามาหูต่อพี่น้องเอ้ย
บอกมันไปเดินหานี่บ่ต้องไปเขาเด้อ
ไปจอบจานขีด
เขาบ่มาน้ำลังรอ
ไปเยี่ยมยามแม่เฒ่าจานขีดนำเนาะ
รถชั่วโมงมาฮอดก่อน
ไปเล็ดน้ำจานขีด
เดี๋ยวเวลาได้ นี่ยังรักเหรอเรือในฝั่งนะ
ลำเดียวเลยแหละไปล่าไปเมื่อนะบอก เราช่วยแล้วหัวจักท่ามันพอเลยนั่นเขาจะไปเอาไป
นี่ในของท่านเรือน้ำหนาก็มีอยู่ไหน ในนั้นน่ะแห้งซ่าเขา
ถ้าแรงไว้
รอก่อนไป
เรือไป
ได้แหละทุกคน
น้ำคลองก็เริ่มขึ้นเด้อพี่น้อง ขึ้นน้อยหนึ่ง
ถ่ากันลอย กูไปนี่ก็ลอยกัน
ต่างคนต่างลอยวะ
เออ
ผู้ถ่าอยู่พังอันนี้พากันกินข้าวแล้วบ่
พี่น้องยังแล้วถ่ายของกินน้ำเจ้า
ว้ายถ่าของกินน้ำว่าซะ
เอาก็เขาบอกไปซื้อของกินมาให้เด้อ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้แต่ของสด
เอาบอยซื้อของกินมากินเนี่ยเด้
มีอยู่
อ
อันเด้นะของสดหิวตกทอน <laughs> ปลาเข็ง
อะไรอ่ะ ปลาเค็งใหญ่
มีอยู่ไก่ย่างไก่เยอะ ก้างใหญ่ไก่ย่างมีสตอนะมีสตอ
ต่ออีก
สตอบ่ให้ไปกินเด้อราคาแพง
ว่าไหน
อีหยังเอาถุงเดียวโอ้ยมันก็บ่กุ้มค่าแหละ
นี้เอาขึ้นบ่ไว้ดอกทองน่ะ
มันก็เมื่อยแล้วว่าหลายลบ
เพราะว่าที่ยกขึ้นเป็นรถเลยนี่นะ
รอบสุดท้ายท้ายสุด
รอบสุดท้ายดิ
จากแม่อ้ายเพิ่นเว้า เหลือคนสุดท้ายเพิ่นว่า
จนว่าไปหาขนมห้องโต๊ะ
เก้าโมงหนึ่งได้นี่นะเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งหนึ่งได้นี่ ว่าแต่เก้ามาสิบเอ็ดโมง แต่เก้าสิบเอ็ดโมงกันไปตลาดยามได้เหรอ ป้าเมาแล้วว่าคันนี่แล้วซุมเฮาขี่ไปแก่งกันสูงนะมันแม่นบ่
ไปแต่ไหน
บัดคือไว้แท้สาบัดขี่กับลุงมื้อนั้นคือซ่าแท้
ครับไว้เลย
<laughs> แล้วว่าเบิดเท่านี้แหละความแห้งมันนั่นเราอะ
เห็นแล้วนี่สิบ่จ้างแล้วหรอกคันนั้นนี่
<laughs>
จ้า ไปบ่ทันหมู่จักเทื่อ โอ้ย
พูด
เด้ก็หมูก็หมูอยู่ฮะ
อย่าเว้าดังหลายเล่าได้ยิน
<laughs> อันนี้นะเจ้าของเรือ
ญี่ปุ่นนะครับ
พ่อใหญ่ญี่ปุ่น
อยากให้เราเป็นผู้บ่าวอยู่ยังว่าครับซาซ่าเนี่ยนี่
ไปกินลมชมวิวนะจ้าง
เออกินลมชมวิว
ถ้าว่าสิไปเวียกไป
เชื่อใจได้ครับเพื่อนต้อง
นั่นแหละไปเลาะอยู่แถวเกาะ
เดินทางมาฮอดเทือนแม่ยายจันคิดแล้ว โอ้ยยังขึ้นไปนอนตากแดดอ่ะนะ
จานจาน จานเอ้ย ยืมกระซ้ำกระมังเนี่ย สิปล่อยป่า
เว้ยเฮ้ยแมวสิกินความว่าให้มันตายแล้วนะ เดี๋ยวมา เพิ่นไปเอาน้ำเขาเจ้ามานะเฮ็ดแนวใดกับบ่ติดเฮ็ดแนวใดกับบ่ติดสามเถื่อเลยซื้อสามมื้อนี่ เบิ่งตัวซื้อเด้อพี่น้องเด้อสิติดอยู่บ่
ยานางปะ
มันเป็นน้ำเด้เป็นขวด
เออมันอยู่ในขวด
อืมเอาลงนี่ นี่เฮ้ย ผักขะแยงกระเพชร มันเป็นขวด ขวดขวดน้ำดื่มนี่ กำลังหาน้ำยานาง มันมีทงมักหุ่งค่ะนะ เออ นั่นล่ะ
อ๋อนี่บ่
อืม
โอ้คันตักน้
พี่ตั้มอยู่บ่มักหุ่ง ยายก้อยน่ะไปมาเลย
ไปแต่เช้ากูจะตีหากู
ไป
ไปซื้อเนื้อ ไปซื้อเนื้อยายอยากกินเนื้อ
อืมเพิ่นกำลังทำความสะอาดแผลให้แม่เฒ่าให้แม่เพิ่น
มันอันอันนี้มันแห้ง อีเจ้าเห็นมันมือ
ทำความสะอาดพี่น้องเพิ่นเบาหวานแตกเนาะก็เลยเป็นแผลเป็นบาดเปื่อย ก็เริ่มแห้งแล้วล่ะ
ยายแห้ง
อันเคยเถ่านั่นก็ไปวนวายหาโอหาขุสิค้างปลาเข็งซื้อปลาเข็ง ฟังฟัง ซื้อปลาสิอัน ซื้อปลาสิเอาเมื่อปิ้งบัดเป็นห่วงยามมันตาย
ตายแล้วปาก
โอ้ยส่งกับเสือน่ะนะสมหัดเป้าอิงติ่งทะเนอ
บายดีพ่อแม่พี่น้อง อยากโซ่หน่อยน้อยหนึ่ง
<laughs>
เพราะว่าก่อนที่โซ่กับมันฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง
ได้ต้นมะม่วงยังน่ะ
ว้ายบักม่วงเขียวเสวย
กับอีหยัง
สองตัวนั่นละ
เขียวเสวยใหญ่ได้นี่
เออ
มันบ่แซ่บเขียวเสวยใหญ่นี่
บ่
อะ
อยากแล้ว
เพื่อนข่อยก็มีต้นหนึ่งแล้วข่อยบ่เอาบัดนี้ข่อยเอาแต่เขียวเสวยน้อย มาสิหน่วยเขียวๆมันๆหน่วยเรียวๆเลย
อันนี้นะบอก
เอาอันนี้หน่วยใหญ่หน่วยเป็นกิโลบ่
เออ
อืมหน่วยครึ่งโลบ่ เนื้อมันสิออกจางๆคันดิบกับคันสุกก็สิออกหอมๆหอมๆจางๆ
อืม บ่
คล้ายๆแบบ เขาเห็ดอันนั้นนะ
เออได้ยินว่าเขียวเสวยว่าซั่น
คิด
ฮะ
คือบุขึ้นไปเบิ่ง
ขึ้นไปเบิ่งหยัง
ปลาน้ำพานน่ะ เขาหาเอาขึ้นเมื่อฮะ
ขึ้นไปเบิ่งปลาเห็นหยัง ขึ้นไปเบิ่งปลาเห็นหยัง
เอาอันบ่แล้วกระเจ้า
ปลาต้องเห็นอะไรสะบัดนี่แม่แม่คือมาแดก
ให้กระเจ้าเมื่อปิ้งเมื่อ นั่นกินอยู่แล้ว
ใหญ่แล้วมา
มาแม่เคยเท่า
ยังบ่เคยมา ยังบ่เคยมานี่ เอามาที่หนึ่งเลย
ตอนหนูเคยมาเท่าหนึ่งบ่
มาตอนงานแต่
เออมาคือกันบ่
สวัสดีพี่น้อง บ่ได้มาเอาน่ะนอกไข่
มาส่ง มาส่งจันหิดนั่นงานแต่งอะไรเคยมาที่หนู
มา
อืม
เอาน่ะไข่บ่ได้มา
เพื่อนจะขิดเย็นดีโอ้ยปลอดสารพิษจะได้ลาวนี่เป็นตาสุขภาพแข็งแรงอยู่ปลอดควันอีก
นั่นนี่มัน
แถมอายน้ำขึ้นมาโอ้ แนมเห็นผังไทยพี่น้อง โอ้
เออมานี่คือจ้องวะ
สานุมาน
คือไก่แท้ ว่าแล้วนะเฮาขี่ก็ขี่แต่พี่ไปพูดเนาะมันไกล
ที่ขอปิดคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีเราชมคลิปนะ